เออ
ดีใจดีใจ
มีของฝากมาฝากนะมีของมา congratulation
แมน
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ทีมงานในห้องส่งหยิบให้กับป้าพิงหน่อยครับ
ทีมงานในห้องส่งหยิบให้แกเปอร์พิงหน่อยครับของนู้นของไป
ของฝากด้วย
เดี๋ยวมึงเอาของขวัญไปใส่
นี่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 
โห
เขียงนะครับเป็นเขียง
ทดสอบ ฉันภูมิใจ
นี่พี่ดูดกัญชาด้วยเหรอ
นี่ยังกับพี่ครับ
โอ้ ขึ้นบ้านใหม่กูก็เขียงกับมีด งานกูบวชกูก็คงเขียงกับมีด งานรับปริญญากูก็เขียงกับมีดอีกแล้ว อันนี้ของมึงใช่ไหม
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
เตาด้วย
ยังข้าง ไป
มันมีความหมายมันมีความหมาย
ทำไมวะ
โอ้ไม่ทานอีก โอ้โหนี่คือเพื่อนแท้
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมว่าทำไมปายถึงซื้อเขียงกับมีดให้
ทำไม
มีความหลังด้วยกันไงเขียงกับพี่เนี่ยมันจะต้องไปไหนมาไหนด้วยกันเพราะว่าคล้ายๆเราเป็นเพื่อนกันไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่มึงจะฟันกูเพราะเขียงวันนั้นแหละ
เออใช่
รู้ไหมทำไมนุกธนดลถึงซื้อเตาถ่านให้
ทำไม
ผมจะเป็นความอบอุ่นให้พี่ในยามที่พี่ไม่สบายใจ
โอ้
ไม่ใช่มันจะเผามึง
มึงคิดได้ยังไงวะ